แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้องกลัว
คุณแมนวาด คุณแมนวาดกลับมาแล้ว
จ้า นี่ต้อยไม่ได้เจอกันตั้งหลายปีเนี่ยโตขึ้นเป็นกองเลยนะ
แหมคุณแมนวาดอ่ะก็สวยขึ้นตั้งเยอะค่ะขาวยังกับแหม่มแน่ว่าแต่สวยๆแบบนี้ไม่มีหนุ่มๆตามกลับมาด้วยเหรอคะ
นี่
โอ๊ย
แกแดดใหญ่แล้วนะเราเนี่ย เอาของฉันขึ้นบ้านได้แล้วป่ะ
ค่ะ
แล้วของที่ฉันส่งมาทางเรือก่อนหน้านี้มาถึงหรือยังจ๊ะ
อ๋อของน่ะเหรอคะมาถึงแล้วค่ะต้อยเอาไว้บนห้องคุณเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
จ้ะ
คืนหนึ่งยังซึ้งตรึงใจ ตรึงใจเรา
ฉันเฝ้าอิงแนบแอบอกอุ่น ลมโชยโปรยกลิ่นพกากรุ่น
รุ่งอรุณ
พงอินคะ ว่ารักคุณนะคะ แล้วว่าก็จะรักคุณตลอดไป
คืนหนึ่งยังซึ้งตรึงใจ ตรึงใจเรา
ฉันเฝ้าอิงแนบแอบอบอุ่น ลมโชยโปรยกลิ่นพระกากรุ่น
รุ่งอรุณเริ่มรางสว่
ใครบอกให้เปิดเพลงนี้เนี่ย
อะไรคะคุณแมนวาด
างฟ้า
เอ้า ปิดทำไมอะคะ
ทีหน้าทีหลังเนี่ยเปิดเพลงนี้ฉันได้ยินอีกนะ ฉันเกลียดเพลงนี้ ใครมา
เซอร์ไพรส์ ดาวกระจายดาวกระจาย ดาวกระจายดาวกระจาย คุณแม่วาดไม่เซอร์ไพรส์เลยเหรอครับ
ว่าชินแล้วอะค่ะ แล้วนี่เนื่องในโอกาสอะไรคะ
เนื่องในโอกาส Congratulations ยังไงนะครับที่คุณแมนว่านะครับ พอปริญญาโทด้านภาษาศาสตร์กลับมาเป็นอาจารย์ที่เมืองไทยนี่ครับ จบไปสวยๆ
แล้วเมื่อไหร่ว่าจะมีโอกาสจะแสดงความยินดีกับคุณบ้างล่ะคะ
ก็เมื่อที่คุณแมนวาดเนี่ย ตกลงแต่งงานกับผมยังไงนะครับคุณแมนวาดแต่งงานกับผมนะครับ please darling please darling
ลุกขึ้นนะคะคือวาดอายคนแถวนี้เขาอะค่ะ ที่นี่เมืองไทยนะคะ ไม่ใช่ซิดนีย์
โถคุณแมนวาดครับจะซิดนีย์หรือที่ไหน ผมก็มีหัวใจอยู่ดวงเดียวแหละครับคุณแมนวาด
ค่ะ
โอ้ยตกลงจะแต่งงานผมแล้ว แต่งงานกับผมแล้ว
ไม่ใช่อะค่ะ วาดหมายถึงว่าคุณเนี่ยเป็นชายหนุ่มรูปหล่อพ่อรวย ที่เรียนหนังสือก็ไม่จบ เพราะหนีตามผู้หญิงกลับมาเมืองไทยไงคะ
โถคุณแมนว่าครับใช้ผมอยู่ที่ซิดนีย์หรือป่าจากคุณแมนว่าได้ไงล่ะครับ แล้วอย่างนะครับ ถึงผมจะเรียนไม่จบเนี่ย พ่อผมก็ยังรวยรวยมหาศาลรวยพอจะเลี้ยงคุณได้รับรองครับคุณแมนวาดคุณแมนวาดเนี่ยไม่ลำบากหรอกครับ
ค่ะ คุณน่ะรวยแล้วก็มีพร้อมทุกอย่าง ยกเว้นอย่างเดียวคือความรับผิดชอบ ดูตัวคุณเองสิคะ ขนาดตัวเองเนี่ยยังดูแลตัวเองไม่ได้เลย ถามจริงๆเถอะนะคะ แบมือขอเงินพ่อตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยไม่เบื่อบ้างหรือไงคะ
โอ้ no คุณแมนว่าเทศนาผมอีกแล้วอ่ะโอ้ยตายเถอะ
คนแก่ก็ขี้บ่นแบบนี้ล่ะค่ะ เห็นไหมคะว่า 19 กับ 27 เนี่ยมันต่างกันลิบลับ ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้อย่างที่คุณคิดหรอกค่ะ
คุณแม่นวาดครับ คุณแม่นวาดรู้อะไรไหมครับ คนอย่างเศรษฐีนะครับ ถ้าลองที่อยากได้อะไรแล้วเนี่ย ไม่ละความพยายามง่ายหรอกครับ
คุยกับเด็กเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องแบบนี้ละค่ะ
อะไรนะครับ
วาดขอตัวไปจัดของต่อก่อนนะคะ
เดินหนีคนรวยผมมาครับเนี่ย คุณแม่วาดเดี๋ยวผมไปช่วยนะคุณแม่วาดคุณแม่วาดครับ
คุณหมอครับ มีเพื่อนมารอพบนะครับ
เพื่อน ผมไม่ได้นัดใครไว้นี่ครับ ลุงแช่มเพื่อนผมอยู่ไหนแล้วครับ
ฉันอยู่นี่
เจ้ามนไทย
เป็นไง
แกไม่ได้บอกว่าจะกลับมาวันนี้
ฉันยังไม่ได้บอกใครเลยอะ พอกลับมาถึงเมืองไทยก็ตรงมานี่เลย ฉันยังไม่กล้ากลับเข้าบ้าน นี่ฉันเป็นลูกที่แย่มากเลยใช่ไหมเกื้อ ไม่มีโอกาส แม้แต่จะกราบลาคุณพ่อเป็นครั้งสุดท้าย
แต่แกก็ยังมีคุณแม่อยู่นี่ ยังไม่สายนะที่จะดูแลท่าน
แต่เห็นในจดหมายแกเขียนมาบอกว่า คุณแม่อาการไม่ดีเหรอ
ใช่ทั้งโรคหัวใจแล้วก็อาการทางประสาทอ่อนๆที่ทรงๆทรุดๆตลอดเวลาที่แกอยู่ออสเตรเลีย แต่แกไม่ต้องห่วงนะตอนนี้ท่านดีขึ้นมากแล้วเพราะได้คนดูแลดี
ใครอะ
คือ คนที่มาดูแลคุณหญิงป้าเนี่ย เขาเป็นผู้หญิงสาว สวย อ่อนหวาน งานบ้านงานเรือนก็เก่ง เขามาจากเชียงใหม่
วิยดา
คือ ใครๆเขาก็เรียกว่าวิยดานะ แต่ว่า
ที่ฉันไม่นึกเลยนะ ว่าวิของฉัน จะประเสริฐขนาดนี้ ฉันจะรีบไปหาวิดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเจ้ามน
อะไร
คือมันไม่ใช่
ไม่ใช่ อะไรไม่ใช่ล่ะเกื้อ
เอางี้ แกจะไปที่บ้านมหาทเวศก็ได้นะ แต่แกต้องไปหาคุณที่ชื่อวิยดาก่อน
มันแน่นอนอยู่แล้วล่ะเกื้อ ฉันไม่ได้เจอกับวิมาตั้ง8 ปีแล้วนะ
เดี๋ยว
อะไรอีก
แล้วแกก็ต้องสัญญากับฉันก่อน ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แกจะไม่ทำให้คุณป้าทับทิมตกใจหรือเสียใจไปนะขาด เพราะท่านอาจจะช็อกได้เข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับคุณหมอ เอ้า จะไปได้หรือยัง ฉันอยากไปกราบคุณแม่ แล้วฉันก็อยากไปเจอวิยดาเต็มทีแล้ว
แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้องกลัว ฉันได้แต่เจียมตัวว่าฉันนั้นเป็นใคร